วัดจับที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตใจเกียรติประชาสัมพันธ์นะครับ ตอนนี้นะครับ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ และก็ท่านนายอำเภอ
น้ำช่วยอ่ะ
เนี่ยต้องเอาน้ำพวกนี้
เอาน้ำนี้ไปช่วย
เอาน้ำพวกนี้ลง
เออเออ
ถ้ามันแบบตกมาสร้างแบบนี้
ใช่ครับตั้งแต่สองโมงตะวาครับจนถึงสองโมงนี่ ก็จะโค้ขึ้นได้ยัง
อันนี้เรา มันเป็นครอบครัวถูกไหม ตั้งแต่โควิดมาละ ก็แบบพ้นจากทุกเรื่องนะ พลัง ที่เข้ม เรากล้องอยู่ตรงบน อ่าโอเคครับ
เก็บภาพไม่หมด
สำรวจครับอาศัยอสมนะเก่งกันแล้วเนาะ
เข้มแข็งอยู่แล้วล่ะชื่นชมชื่นชม
ฝากเตือนนะครับผม วันนี้เบื้องต้นเขาเอาน้ำไปก่อนเนาะ
สอบถามในเรื่องของน้ำท่วมของ เขตพื้นที่ตำบลปงยางคกเทศบาลใช่ไหมครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับนาฬิกาได้มี ฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็มี ผักตบชวานะครับได้ไหลมาจากพื้นที่อื่นลงมาพื้นที่ตำบลปงยางคก แต่จากนั้นก็ได้นำรถแบ็คโฮ นะครับได้มาช่วยเหลือประชาชนเบื้องต้นสี่คันแบ็คโฮสี่คันแล้วพร้อมกระสอบทราย แล้วก็ ถุงกระสอบทรายนะครับทรายแล้วก็อุปกรณ์พร้อมด้วย คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลนะครับเจ้าหน้าที่ ของทางอำเภอท่านนายอำเภอนะครับลงในพื้นที่นะครับได้มาร่วมกันจนถึงเมื่อคืนนี้จนถึงตีสามนะครับได้ยุติ ลงแล้วตอนเช้านี้ก็ได้ดำเนินการต่อในเรื่องของรถแบ็คโฮต่ออีกจนถึงเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องของได้นำผักตบชวานะครับออกจาก ลำน้ำนะครับที่ กีดขวางสะพานต่างๆนานาเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนี้ไปนะครับวันนี้ให้มีทางท่านนายอำเภอนะครับได้นำสิ่งของมาบรรเทาทุกข์ นะครับเบื้องต้น ว่าเป็ดเป็นน้ำแล้วก็กับข้าวกับปลาเบื้องต้นนะครับหลังจากนี้ไปนะครับอีกประมาณ หนึ่งวันหรือสองวัน ทางเทศบาลตำบลแม่คกจะได้นำนะครับเครื่องสูบน้ำแล้วก็พร้อมบุคลากรแล้วก็ทาง ทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบสองก็จะมามาช่วยนะครับล้าง วัดวาอารามแล้วก็บ้านของบ้านเรือนของประชาชนนะครับให้ เข้าสู่ภาวะปกติ นะครับต่อต่อไปแล้วก็ ทางเราก็จะได้ลง สำรวจถ้าหลังจากน้ำแห้งแล้วว่ามี อะไรเสียหายมั่งไม่ว่าจะเป็นสะพานฝายฝายน้ำล้นนะครับพนังนะครับจะได้ดำเนินการ ในเรื่องของจัดสรรงบประมาณแล้วก็ สิ่งไหนที่เกินกว่า ศักยภาพ นะครับก็จะได้ขอไปทางจังหวัดนะครับ เบื้องต้นก็คงจะใช้ของเทศบาลไปด้วยนะครับนี่ก็นำเรียนเบื้องต้นให้ พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
คาดว่านี่ได้รับความเสียหายเบื้องต้นนี่ประชากรเท่าไหร่พี่
ก็ น่าจะเป็นหมู่หกบ้านจำประมาณเก็บสี่ร้อยหลังคานะครับ
ครับ สี่ร้อยหลังคา
อ่าเก็บหมดนะครับเก็บหมดเพราะว่าเป็นพื้นที่ราบลุ่มนะครับไม่สามารถระบายน้ำออกจาก ที่ตำบลลำปางหลวงได้เพราะว่าเป็นคอขวดนะครับเป็นคอขวดนะครับก็จะได้ดำเนินการช่วยเหลือต่อไปอย่างเต็มที่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณ
ครับ
ผมได้ย้ายหาคฟูนะครับนายกเทศมนตรีตำบลปุญญภพขอขอบคุณนะครับ ทุกหน่วยงานนะครับที่ได้เข้ามาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในตำบลปุญญภพนะครับ